สวัสดีครับพี่น้อง มาเข้าสู่ช่องหนุ่มเมืองชลคนอีสานอีกครับพี่น้อง โอ้ยมันบ่มีหยังหลายมากมายดอกพี่น้องเอ้ย พามาส้มตำอีกแล้วมื้อนี้ เมนูส้มตำเนาะ อ่ะอ่ะ กำลังอบไก่ไว้อยู่พี่น้อง มื้อนี้ มาเฮามาลอยกันมื้อนี้ อืม <laughs> อ่า ส้มตำบักจอบหลอยเบิ่งบานลองเบิ่งมันสิเป็นแนวใด มา มาลองเบิ่งพี่น้อง หมักไก่ไปหั่น เอาหมักไก่แบบว่าอบไก่ไว้อยู่พี่น้อง ตำส้มตำถามัน อบไก่สิสุกแล้วล่ะ ไปไป เดินแน่ สุกเดี๋ยวครับสุกเดี๋ยวไก่สุกเดี๋ยว อ่ะโอเค ไปโตเฮาบาน โนแต่เขาสุก ตำส้มตำทาด้วยครับ เขาก็ซีกเลยล่ะ ว่าคือผงแท้ มันสิบ่แซ่บเด้เข้าตานี่ อือ ตำแซ่บๆเบิ่งมื้อนี้ เผ็ดๆเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ หิวข้าวเด้ โอ้เป็นจังได๋ล่ะ ส้มตำบักจอบหลอย <laughs> ลองเบิ่ง ลองเบิ่งเมนูใหม่ เมนูใหม่ๆนะ <laughs> เจ้าเก่าอยู่แต่เมนูใหม่พี่น้องเอ้ย อ่าฟังโฆษณาไปนำเพิ่นโฆษณาให้ฟัง ฟังเอาคือสิบ่เป็นหยังดอก <laughs> เจ้าแข่งกีฬาอยู่ในทีวีเพิ่น ฟังแต่เสียงเอา บ่หยังดอกฟังเสียงเนาะ เพิ่นเสียงอารมณ์ให้ดอก โอ้ยปลาแดกก็บ่ทันได้กวนอยู่ ใส่ปลาส้มนี่ล่ะมื้อนี้ เอาแบบแซ่บๆเบิ่งก่อนนะ สามแซ่บ สามช้อนสามแซ่บ น้ำมะขามเปียกพี่น้อง ผมใส่น้ำมัน นิยม อันนี้ก็มีอยู่อันเดียวน้อยหนึ่ง
หูนะคะ แต่ก็เป็นจังหวะที่ต้องแลก
<laughs> บ่ใส่ร้ายดอกผมบ่มัก
สิบเจ็ดสิบสองค่ะฟิลิปปินส์
บ่มักส้มบักนาวนะ แต่ว่าใส่น้อยหนึ่ง ใส่พอหอมเนาะ เดี๋ยวสิว่าประมาทเพิ่นเกินไป เพิ่นบ่ใส่เพิ่นก็สิว่าประมาทเพิ่น
ต้องไล่ไล่ให้เร็วที่สุดนะคะเพราะว่าถ้าฟิลิปปินส์
ใส่พอมันครบ ที่จริงบ่มักเด้อครับส้มบักนาว ส้มแขวซื่อๆผมบ่มัก ฮะจัดเลย ฮะ ไก่ก็สุกเลยเหลือแต่เขา เขาก็ซีกแล้วล่ะเหลือแต่ ทราย
ลูกนี้อนุรักษ์ก็พยายามวาง
พอดีแหละส้มตำแล้ว
ยาวค่ะ
มาเด้อพี่น้องเด้อกินน้ำกันเด้อ ส้มตำแบบแซ่บได้มื้อนี้
ช่วยกันต่อบอลแล้วถือว่าต่อบอล
สายยาส้มตำบักจอบลอย บักจอบลอยเพิ่นว่า
ไล่มาแล้วค่ะตอนนี้ทีมไทย
ขาดหยังพี่น้องมันคือขาวแต่ ขาดหยังเนาะ คือขาวปนดอนอยู่ ปลาร้าหน่อยบ่ เอ้า ซิมมันก่อน ขาดยังเนาะ
คือพอเราไล่เข้ามาเนี่ยเขาก็
พอดี
ดู
พอดีเลยครับ
ละเอียดนิดนึงค่ะนี่ค่ะเราไปทำคะแนนของต้องผิดเลยนะคะ
นัว
แล้วเบียดขึ้นมาห่างอยู่สามคะแนนค่ะ
นะหันมาทางพี่พี่น้อง หันมาเบิ่งทางพี่ โอ้ย แสบๆเลย นี่ไง <laughs> พูดจานจะกู หรือว่าจานมันหน่อย โอ้ย ซิมทีเดียวจบเลยเนาะ มือวางอันดับหนึ่งเนาะ
จังหวะบล็อกของเราเนี่ย
<laughs> ว่ามันต้องสิซอยเลยฮะ
เข้ามา
พี่น้อง
บล็อก
เดี๋ยวขอจัดพระเขาก่อน
เปิดมือหลุด ฉลับบล็อกลงไป
นี่ไง โอ้ยผักอะ ผักเหลือกินกับซุปหน่อไม้
แล้ววันนี้เป็นคน
ผักใบบัวบกกับอัน
เป็นคนกระโดด
มันกระถินอ่อน
แล้วค่ะ
เฮ้ย
เลยค่ะลูกนี้
อ่ะเดี๋ยวไปเอาไก่ออกมาก่อนพี่น้อง
ฤทธิ์นะคะฉลับบล็อกออกไป
บอลแรกติดติดตีบ้างครับอู้แต่เขาเหนียวครับวันนี้ ดูครับเก็บมา ไม่ได้ก็ฟรีบอลข้ามมาก่อนครับฟิลิปปินส์เราตั้งกระบวนใหม่นะครับบุญญาฤทธิ์โยกมาบอลเทถูกตรงหลุยรามิเลสครับ โอ้ ยังครับยังครับ
นี่ครับโอ้ย ไก่อบแบบไม่ไหม้ อ่า กับปลาตอนหนึ่งเหลือกินกับ
ต้องยอมรับว่าบอลเขาเหนียวจริงๆนะคะ
ตำถั่วแต่เมื่อก่อนนี่
จังหวะที่เราตีไปนี่เขา
<laughs> เอามาแต่ตู้เย็นเอามาอุ่น
รับได้ตลอดแต่ว่า
โอ้ยอบไก่แบบใหม่ๆ
อนุรักษ์ค่ะลูกนี้
ข้าจะเห็นงานได้
ลีลา
มันใส่น้ำตาลครับมันได้ไหมน้ำตาลมันก็เป็นแนวนี้นะพี่น้องดำแน่เนาะแต่ว่าหน้าตาบ่ดีแต่ว่าอาจจะ อร่อยเนาะ นะใส่เข้ากันพี่น้อง
ไอ้บล็อกหน่อยนะคะ
อาจจะเปลี่ยนเสิร์ฟกลับมาหน่อยครับไม่งั้นนี่ลำบากเหมือนกันนะครับ ยกมาได้ใส่เต็มเหมือนกันลูกนี้ได้ไหมไม่ได้ครับติดบนเน็ตออกไปเองครับ เอาละครับสถานการณ์ลำบากจริง เดี๋ยวในโรงเรียนครับเริ่มสถานการณ์ลำบากลำบากครับ เราต้องมีสามแต้ม สองแต้ม
ออกไปเองค่ะไม่ลงบล็อกนะคะ
เมซีนาโดครับ บอลแรกเราดีนะครับไหลได้ลุ้นบ้างซาเวตรา
คือหน้าบล็อกเนี่ยเขายืนอยู่ตรงกลางค่ะแล้ว เราจ่ายไปตรงกลางแบบนี้ค่ะ
เป็นรามิเลสครับที่บล็อกได้ครับ
คือกฤษดาเนี่ยก็พยายามเข้าบอลเร็วซึ่งมีอยู่แล้วนะคะแล้วจ่ายตรงกลางสามเมตรเนี่ยบล็อกรออยู่แล้วเหมือนกัน
ข้าวร้อนๆเด้อพี่น้อง
อืม
นึ่งใหม่ๆกินแซ่บๆนำกันเลยอ่ะ
โอ้โห แล้วก็หันมาเรื่อยๆค่ะ
จังไดครับพี่น้อง ส้มตำโอ้ย กับไก่อบแบบไม่ใหม่ <laughs> ส้มตำ ผักก็มีตามมีตามเกิดอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ ขอบคุณผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมครับขอบคุณทุกซับทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามครับ อย่าลืมกดไลค์จุดกดซับสไครบ์ให้นำเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มเมืองชลได้ เฮ็ดคลิปต่อไปครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อบ๊ายบายครับ